โอเคครับผมขออนุญาตกลับสวัสดีค่ะซึ่งทุกท่านอยู่กับช่อง NRONE กับ Forza Horizon ไฟว์ นะฮะ วันนี้มารีวิวรถคันใหม่ที่ไม่ใช่ Classic Muscle แล้ว แต่ part หน้าใช่ <laughs> วันนี้เราจะมา รีวิว
Welcome back, Barry.
รถที่ค่อนข้างจะฮือฮาพอสมควรนะ นี่คือ ไปกันเลย Lucid Air ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะ Speed Speed Hair Speed Hair ด้วย ผมอ่านถูกเปล่าวะไม่รู้อ่ะ เป็นรถที่อยู่ใน super saloon และเป็นสเปคที่โหดมาก ก็คือ สเปคโหดที่สุดแล้วมั้งใช่ไหม Lucid Air ตัวเนี้ยไอสเปคตัวเนี้ย รู้สึกว่าตัวแรงสุดในในบรรดาที่ออกมาแล้วของ Lucid Air นะ มีโลโก้หมีด้วย เนี่ยมีหมีด้วย <laughs> เก๋เดี๋ยวนะ โอ้ยมี detail อะไรเยอะแยะอยู่ในหว่าคันนี้ เป็นรถไฟฟ้าที่ออกตัวโคตรเร็วอ่ะ ออกตัวเขาบอกว่าสูตรถึงร้อยอ่ะ หนึ่งจุดแปดวิเลยแบบ พระเจ้ามึงออกตัวเลยโหดขนาดนั้นฮะ สปอยเลอร์เหรอ อ๋อ เดิมก็ได้ เป็นรถที่แบบเร็วมาก โอ้โห แล้วไม่มีให้แต่งด้วย My God อาร์ เอส ไปแล้วกัน โอ้โห คันนี้ no traction เลย ไม่มีการแต่งอะไรเลย แต่รถมันก็ออกตัวขับสี่แล้วนะ เชี่ยโอ้ คันนี้ใส่ อันนี้แล้วมัน ไอ้นี่ไหมอ๋อ ใส่แล้ว โอ้โห มันก็เก๋ไก่อยู่นี่หวะแม่งเลยเดี๋ยวค่อยถอดก็ได้ เดี๋ยวค่อยถอดตอนนี้เอาตอนโหลด preset เอาอยู่ก็ไอ้นี่แหละ แต่คำถามคือ มันจะมี preset จูนยังไงอะผมก็คิดว่าน่าจะอยู่จูนแบบ เอส หนึ่งเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นรถที่เร็วมาก เพราะว่าผมเล่นใน live stream อยู่ เอาไปเล่นอะไรนะ Forza อี วี อ่ะ เออ ไปลง time lapse เอา แล้วปรากฏว่ามันมันมีให้ลองอยู่ ปรากฏว่าเชี่ย แม่งสุดติง โอ้โห เอาแล้วไงกูเออเหอะแต่ละอัน เออ อันนี้แบบล้อไม่โคตรแหวกอะตัวเนี้ย Overload A เอานี้แล้วกัน ผมชอบว่ะเชี่ย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วแหวกเลยแล้วกันอ้ออันนี้ยืดหลังไอ้ยืดหน้าล้อปรับได้แค่นี้วะเชี่ยมันดูแปลกๆไปไหมล้อตัวนี้ ผมไม่ค่อยชินกับล้อเท่าไหร่ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้แต่งล้ออย่างนี้ไง แต่รู้สึกว่าผมสวยชิบหายเอ่อไงเดี๋ยววะ W World ก็สวยนะ อืมรถดีฟอร์มเยดโด U S P F เอ่อ oh Jesus อืมอันนี้ก็สวย S N A T เนี่ย โอ้โห Omega O R S E ก็หืม แจ่ม นี่ล้อล้อล้อภาษามาเลยตัวนี้ ใช้งานบ่อยเมื่อกี้ อันนี้ด้วย โอ้ยเชี่ยนี่ก็สวย โอ้โห D A B M เชี่ยละ เอาผมขอล้อนี้แล้วกัน โดนว่ะ สามหมื่นแปด ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยได้แต่งล้อแหวกแหวกเท่าไหร่ ผมรอบนี้ขอแหวกเลยแล้วกัน ดูซีแอร์ ของเท่ โหแอร์ซิม แอร์ซีด ว่าแล้วลายนี้ต้องมา โอ้โห โฆษณาฐาน อืม เฮ้ย อันนี้ตัวสปีคาร์เหรอ ผมว่า ทำสีเองดีกว่า ไหนดูดิคันนี้มีสีอะไรบ้าง สี สีเดิมมีสีเดียว เอ่อ ออกสีแบบไอ้นี่ได้ไหม เนื้อไอ้เนี่ย เออ เนื้อนี้ก็สวยนะ เออ ต้องหาดูเนื้อสีอะไรเงี้ย โอ้ เนื้อไหนดีวะ อันนี้ก็ได้นะ มัน ดูโคมๆแฮะ ไม่ไม่ มันดูออกด้าน อันนี้ด้านกว่า อันนี้ด้านแบบมีมีสะท้อนเงาสะท้อนอยู่ นี่สีกลาสเลย อืม อุ้ย อุ้ยสวยอ่ะ โอ้ มันต้องเปลี่ยนก็ได้มั้งคันเนี้ย เลทนี้แล้วก็หาสีแบบแมช สีเขียวไม่เอา สีเหลืองเหรอ สีส้ม อุ้ยสีส้มก็สวยนะ เออ สีส้ม เว้ยสีส้มออกสะท้อนเขียวหน่อยๆด้วย เออว่ะ แต่ต้องเข้มกว่านี้ว่ะ นี่เขียวแบบปลายๆอะไรอย่างงี้ เฮ้ย สวยอยู่นะ นี่ก็นี่สว่างสว่างหน่อย หรือถ้าทำเป็นดำดีวะ เออ ถ้าสีดำก็สวยเหมือนกันนะ ลองดูดิถ้าเป็นสีดำ เฮ้ย ใช้ได้อยู่ แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสีด้วย เนื้อเนื้อสีอ่ะ ไหนลองดูเนื้อสีตัวนี้ดิ ตัวนี้อะไรวะ โอ้โห ไฮไลท์ อันนี้ low high low highlight อันนี้ high หืม อ๋อ เป็นอย่างนี้ เฮ้ย อันนี้สวยกว่า เฮ้ย เอาแล้วไง กูไปนั่งเสพในการนั่งเปลี่ยนสีเซตรถอีก เชี่ยอันนี้ว่ะ อันนี้เลย โดน ล้อเหรอ ล้อไหม อันนี้ไหม หรือจะใช้สีขาวดี ขาวแบบขาวเลยอะนะ เนื้อสีนี่มันต้องด้านปะ เออ มันต้องด้านนี่ เออ มันต้องด้านอะลองดูดิ อืม ก็ด้านได้แค่นี้นี่หว่า เอาว่ามันขึ้นอยู่กับความสว่างมั้ง อุ้ย เออ มันต้องขาวอย่างเงี้ย แต่มันขาวได้แค่เนี้ย อ๋อ มันขาวอย่างเงี้ยนี่หว่า แต่เมื่อกี้มันเงา ไอ้ตรงนี้มันมืดเฉยๆ เอาเลย กระจกดำด้วยอ่ะ นี่โธ่ เอ้ย แหวกว่ะ รอบนี้มาเวแหวกว่ะ เนื้อก็สวยนะ ถึงแม้จะดูแบบ แหวกหูแหวกตาพอสมควร ผมไม่ค่อยได้แต่งอย่างนี้ด้วย ไปลุยเลย แน่นอนนะ นี่คือรถไฟฟ้า มันได้มาขับสี่ด้วย ดูดิ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะ สาม สอง หนึ่ง ดูดิ แป๊บเดียวเหยียบไปร้อยแล้วอ่ะ โคตรเร็วอ่ะ ชีวิตจริงนี่ ไม่แน่ใจว่าชีวิตจริงอาจจะเร็วกว่านี้มั้ง อันนี้มันแต่งมา มั้ง มันต้องเร่งเครื่องป่าวะ ลองดูดิ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห แม่งแป๊บเดียวจริง และพุ่งความเร็ว พุ่งความเร็วกว่าจะถึงอีก กว่าจะถึงแบบ ถึงยังเร็วอ่ะ แบบเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บเลยอ่ะ ไป เรามาแก้มือในด่าน layout ด่านใหม่ดีกว่า เพราะเนื่องจากว่า มันยังไอ้นี่อยู่ เอาล่ะ แปดกิโล super saloon ดูกัน เป็นรถที่โห น่าจะ top สุดแล้วมั้งใน super saloon ในตอนนี้อ่ะนะ โหดจริงอันเนี้ย คือแบบหืม ตึง ตัวตึงเลยอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่า Lucid นี่ประเทศไทยจะเข้าไหมผมว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้อ่ะ อาจจะยาวอ่ะ จะเข้าเข้ามานี่คือแบบหืม คือฮา แค่ตัว standard ก็แรงนักแรงหนาพอแรงอยู่แล้วเจออันนี้เข้าไปโห ออกตัวกินขาด ออกตัวกินขาด จริงของแท้อันนี้โห โดนเบียดอย่างนี้ มาดู high speed กันกับ Lexus โอ้โห เรียบร้อย เออ มัน มันเร็วนะเนี่ย มันเร็วจัดๆเลย แต่ด้วยความที่มาเป็น super saloon เนาะมันก็จะมีจังหวะเดียวแล้วแบบว่างบ้าง หรืออะไรบ้าง โอ้ความเร็วได้แค่นี้ว่ะ เบรกไม่ทัน เบรกไกลเกินระยะ โห ถ้าถ้ามีคนจูนผมว่า speed อาจจะสูงกว่านี้ได้นะแต่แต่อัตราเร่งอาจจะหายไปด้วย เออบางทีอ่ะ ออดี้ไปนู่นแล้วว่ะ อ่ะเหยียบเลย ต้องไล่กวนหน่อยละ เออ หกสิบหกโอ้ยจะชน ไอ้เดี๋ยวนะด่าน Forza อี วี นี่มัน layout ด่านนี้เลยนี่หว่า เออใช่ เพราะว่าผมก็ใช้ Lucid Air แม่งด่านนี้นี่หว่า เออเรียบร้อย ว่าเอ้ยลืมดูอันนี้ แม่ง อันนี้แม่แข่งไงก็เลยแบบต่างกันเล็กน้อย เป็นรถที่ดีเลยคันหนึ่งใน super saloon แต่คงใช้ต่ำกว่า เอ แปดร้อย ก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะแม่งสตาร์ทก็ปาไป เอส หนึ่ง แล้วอะ แรงโพด เป็นรถที่แรงจริงๆ ไม่ใช่แรงธรรมดาโคตรแรง เอาล่ะ มาดู preset กันดีกว่า คราวนี้มี preset อะไรบ้างที่ ค่อนข้างจะจี๊ดๆไหม ดูกัน เอส หนึ่ง เก้าร้อย Aero Top Speed สี่ร้อย โห Jack Monster เกนี้ออกตัวเดียวไม่พออีกเหรอ สุดถึงร้อยรู้สึกว่าจะสาม สามวิเลยนะ แล้วผม แต่ชีวิตจริงอ่ะที่บอกอ่ะมันออกตัวเร็วกว่านี้ เออ เออ ถ้าขนาดอัตราเร่งช้า น่าแสดงช้ากว่าหน่อย แสดงว่ารถคันนั้นแม่งต้อง need speed เอ่อ ส่วนใหญ่คงที่สองดาว เต็มดาวก็มีอันนี้แหละ ออกตัวช้ามาหน่อย แต่ที่เหลือก็สี่ร้อยความเร็ว โคตรโหด จูงไงของแกวะนั่นอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สี่ร้อยสามสิบห้า ออกตัวนิ่งด้วย โอ้ย ชอบไฟหน้า สวย ปะ เราไปหนึ่งด่านแล้วกันเนาะ ด่านยานหนึ่งด่านที่ยังติดค้างอยู่ก็คือด่าน ด่านไหนวะ ด่านด่านเลี้ยวใหม่ที่ยังเล่นไม่ผ่านอ่ะ ลืมอีกแล้วเหรอเนี่ย หรือว่าเล่นผ่านหมดแล้ววะ ก็อาจจะเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่านั้น เราจะไป อ๋อ นี่ไง นี่ไงโอ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นเลยปะ ลืมด่านตรงนี้ไปได้ยังไงวะเนี่ย ด่านที่หาไม่เจอ หกจุดเจ็ดกิโล พันสองร้อยสี่สิบเจ็ดมา โคตรแรง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ Lucid Air คันนี้ แต่พอแม่งใส่ล้อเดิม ล้อเดิมของโรงงาน และกลายเป็นสีขาว เออ ก็สวยนะ จาก mood จาก fitment เออ สวยใช้ได้เลย เรามาดูกันว่า preset นี้กับ speed ที่สูง ชิบหาย มันจะเป็นยังไงกันนะ แต่เอาตัวที่ห่างกันไม่กี่วิเองวอดีเนี่ยวะ ไป ออกตัวอาจจะยังไม่กินวะ แต่ใช้คำว่าเกือบโดน กลายเป็นออกตัวช้าไปเลย แต่ไม่ได้ช้าขนาดนั้นอะ โอ้โห เอ้ยเบรกไม่อยู่ โอ้โหติดกันแงกเลยเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้คือแบบนัวจริงแบบอ่าชิบหายแล้วเบรกไม่อยู่ อ้าว รถออกแนวไปทางอันนี้พอสมควร over slide เออเนี่ยเห็นไหมออกไปทาง over slide over slide เดี๋ยวอยู่ดีกลายเป็น drift แล้วอ่ะ เออ แหกกันเกิดเลย กลายเป็นว่ารถแม่งออกอาการ oversteer ด้วย เนี่ย ยังดีมันไม่คุมหนักขนาดนั้น มันแค่ไอ้นี่เฉย โอ้แต่ตรงนี้ต้องเบรกดีๆ แต่ที่แน่ๆรถโคตรแรง แรงโคตรเลย เดี๋ยวแป๊บเดียว speed ไปจะสองร้อยแล้วอะ อ่า โอ้ โอ้เบรกไม่อยู่ตรงนี้ มันก็ไม่อยู่เหมือนกัน โอ้โห what the fuck ไม่ใช่กูคนเดียวที่เบรกไม่อยู่ แม้แต่บอทก็เบรกไม่อยู่เหมือนกัน เรียบร้อย โอ้โห เอาเรื่องเลยเว้ย Lucid Air โอเคครับผม เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกันในพอนที่แอค จี ที โอ ไว้เจอกันจ้า